กองทัพบกไทยและกัมพูชาเดินหน้าสู่การสร้างความสันติสุขในพื้นที่ขัดแย้ง แม่ทัพภาคที่สองจัดประชุมหารือกับผู้บัญชาการภูมิภาคทหารกัมพูชาเพื่อปรับอาวุธหนักออกจากพื้นที่ขัดแย้งและสร้างความสงบสุขในชายแดน ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีวินไทย สุวารีผู้สื่อข่าวของกองทัพบกได้เปิดเผยข่าวดีในเรื่องการประชุมหารือที่จัดขึ้นที่จุดผ่านแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางทหารในพื้นที่ การประชุมนี้เกิดจากการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี ครั้งที่สองที่มาเลเซีย ทั้งสองประเทศได้เห็นชอบแผนปฏิบัติการที่จะนำไปปฏิบัติในพื้นที่ขัดแย้งเพื่อสร้างสภาวะแวดล้อมที่ช่วยในการแก้ปัญหาโดยสันติวิธี แต่ที่น่าสนใจคือการประชุมหารือนี้ได้ผลในการสร้างความร่วมมือและความเข้าใจร่วมกันระหว่างทั้งสองฝ่ายพลตรีวินไทย ยืนยันว่าการประชุมเป็นไปด้วยบรรยากาศที่ดีและทั้งสองฝ่ายพร้อมที่จะดำเนินแผนปฏิบัติการตามที่เห็นชอบกัน ในส่วนของการจัดตั้งคณะผู้สังเกตการณ์ ASEAN เอ โอ ที ที่จะเป็นส่วนสำคัญในการเฝ้าดูและประเมินผลการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการฝ่ายไทย ประกาศว่าพร้อมให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในขณะที่กัมพูชากำลังเตรียมความพร้อมและจะเชิญฝ่ายไทยเข้าร่วมประชุมเพิ่มเติมในเร็วๆนี้ และนี่คือสิ่งที่สำคัญทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าจะร่วมมือและประสานงานอย่างใกล้ชิด เพื่อให้การดำเนินการต่อไปสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ต้องการและยังคงความร่วมมือที่ดีระหว่างกัน กองทัพบกยืนยันว่าจะยึดมั่นในการปฏิบัติตามข้อตกลงของคณะกรรมการชายแดนทั่วไป และมุ่งเน้นการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยวิธีสันติ โดยเคารพ อธิปไตย และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อสร้างความสงบสุข และเสถียรภาพในพื้นที่ชายแดน แต่ที่น่าสนใจคือการประชุมหารือนี้จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่ยาวนานอย่างไร ความร่วมมือระหว่างกองทัพบกไทยและกัมพูชาจะนำไปสู่การสร้างความสันติสุขในพื้นที่ขัดแย้งได้อย่างไร อนุญาตให้เราสนทนากันในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนี้เถอะ